เอาละยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ tmp tv นะครับ วันนี้พวกเรามาในร่างของอมันราฮะมันเรียกว่ามันเรียกว่าอมันลาบอสอะมันลารู้สึกมีปัญหา
เออ
<laughs>
<laughs>
พูดอังกฤษได้นิดหน่อยฮะ พูดไทยไม่ได้เลยมานี่ครับ ก็มาเจอเป็นเป็นยืนเรนของ
เราจะเราเรามาเจอไพซันเนอร์
เราต้องตีต่อต่อเฮ้ยเรามีเพื่อนซุ่มประจำการอยู่นี่ว่าฮุกมาฮุกกลับไม่โกงกันด้วย <laughs> นี่ครับก็มาเจอเป็นไพซันเนอร์ฮะยังไงครับดักแล้วดักแล้วไงอ่ะนี่ครับมีการโยกโยกมาทีนึงฮะยังไงครับตัวนี้เนี่ยเฮ้ยมันเอาอ่ะเอ้ยหลบได้ไม่ได้แล้วไงไม่เป็นไรครับยังไงครับโดนนุ่งน่วงอย่างหนึ่งหนืดหนืดหนืดก็โดนสิครับถือว่าเปิดเกมได้สวย <laughs> หลังจากนี้เราจะได้ดูของจริงแล้วนะโดนคิว
ของจริงเลยอ่ะ <laughs> โดนโดนลากเข้าป้อม
<laughs>
อันนี้เราก็เป็นอมราที่ไม่ฟาร์มนะฮะ มายืนเลน เราก็จะเน้นหนึ่งสองเป็นมากกว่า
อืม
สามเพราะว่า เพราะว่าเราไม่ค่อยได้โดนตีไง เราก็จะเน้น skill เข้ามากกว่า
อือหือลานี่ไม่ปกติเขาต้องเล่นสามไม่เหรอวะสามมันจะโหดนะ
เออ ก็เล่นบ้างแต่ว่าอัพก็คือเน้นหนึ่งกับสองไง
หืมแต่ก็ต้องมี
อัพสองนำดีกว่าสองนำเน้นระเบิดเน้นระเบิด
อ่า เรียกว่าภาคใต้กันเลยทีเดียวมา
ไปอยู่คู่ engineer อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> นี่ครับก็
ไปเกิดบ้านเดียวกันนะโหนอนมาแล้วเว้ยมาช่วยเพื่อนเว้ย
เออเขาไม่ยอมหรอกเกมนี้เขาบอกเลยเขาต้องเกิดเพื่อตีลาโดยเฉพาะนี่ครับข้างล่างฮะเรียบร้อยไปหนึ่งอ้าวโอ้โหข้างล่างเอ้าไปแล้ว
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะยังไงโดนตีอยู่ครับยังหนืดๆอยู่ครับยังพยายามโดนอัดหืมระเบิดเพื่อช่วยเพื่อนทีนึงยังไงครับโครนอสตัวนี้ไม่น่าจะเหลือรอดไงแล้วไงครับคีบเยอะนะเว้ยอู้คีบเยอะนะเว้ยคีบเยอะนะเว้ยยังไงครับหลบระเบิดไปทีนึงแต่โดนตีอยู่ทีนึงเอาเรื่องเว้ยเฮ้ยเฮ้ยวาดบนอัดแล้วเอ้ย
ข่มเขาข่มเขาไว้ก่อนนี่ให้มันโดดมาให้มันโดดมาล่อล่อล่อตีน
<laughs>
ล่อตีนให้มันโดดมา
แล้วตายนี่คือผู้ชมปิดคลิปเลยนะ
โยตีนนี่ไงโยตีนเฮ้ยซ้ายขวาเข้าไอ้เหี้ยเพิ่งเห็นโอ
<laughs> กูบอกแล้ว
้ย มันไม่มีไม่มีใครบอกกูไง
กูเนี่ยบอกเลยมึงเชื่อเทพเล็กดิวะ
เออ เสียใจว่ะตัวนี้เสียใจเลย
เป็นไงล่ะเปรี้ยวตีนไหมล่ะเปรี้ยวตีนปะ
สุดๆ
นี่ครับโอ้โห
โอ้โหเต็มเต็มคลิปเลย
ว่าจะไม่พูดเลย นี่ครับตอนนี้ก็เลเวลหกไปแล้วครับ นี่ ก่อนระหว่างนี้ก็ฟาร์มครับ คือคือเขาแม่งไม่กล้ามาเลย เขากลัว
เขาไม่เห็นเดโวไง
อ๋อเดวอยู่ล่างนี่ใช่ไหม
เดโวเขาหนีไปล่างแล้วเดโวเขาบอกอยู่กับกูแม่งเฮียแม่งไม่ได้คิวเลยตายอีกเสียเวลาว่ะ
<laughs> เรามากดโคนน้อยกันดีกว่าต้น
สงสัยเราต้อง สงสัยเราต้องลงสามแล้วเพราะว่า ขี้เกียจยืนเลยละเข้าป่ามันเปลี่ยนบรรยากาศ
เออมันมันเร็วกว่านะ
มันก็พอๆกันนั่นแหละดูแล้วแบบเออ
แต่ว่าไม่หมายถึงมันเลือดเลือดฟื้นเร็วมันก็ทำให้แบบเราไม่ต้องกลับบ้านใช่ป่ะประมาณนั้น
ใช่เรามีโล่แล้วไงเราไม่ต้องซีเรียสละเราฟาร์มกองไหนก็ได้
อ่า อุ้ยโคตรเท่
นี่เจ้าพ่อเจ้าพ่อให้
ตกใจหมด
ให้เขาฮุบคลิปแต่คลิปให้
<laughs>
<laughs> เออติด
โอ้ยสุดยอด
สุดยอดสุดยอดโอ้โหเขาเกือบไม่ทันแล้ว ต้องขอบคุณนะคุณเดวเลอร์ชื่ออะไรวะชื่อ
<laughs>
อะไรวะ ไอ สอง อาร์ ไอที
ไม่
อี แซด
ไม่ต้อง donate ปกติ donate ยังไม่ยังไม่พูดขนาดนี้
โอ้โห โอ้โหนี่ไม่ต้อง donate ครับเราโปรโมทให้
<laughs>
โอ้โหฮุบคลิปให้ครับผมเพื่อ stack
โอ้ย
มีที่ไหนวะ
กราบเลยไหมขอบคุณ
<laughs>
เรามาดูฮีโร่ทั้งสองฝ่ายกันสักครู่นะฮะทีมคุณต้นก็มีเป็นเนี่ยครับคุณต้นเล่นเดวเล่นเป็นอมันราฮะแล้วก็มีฟินฟิตบูดครับ มีเดวเลอร์ฮะแล้วก็เป็นด็อกเตอร์ริพอนเซอร์แล้วก็มีเป็นผีฮะ ส่วนอีกฝ่ายนี่ยังไงแล้วยังไงแล้วมันมีมีโดดหรือเปล่า นี่ครับอีกฝ่ายก็มีเป็น Master Arm ฮะ Prisoner Pharaoh ครับแล้วก็เป็น Kronos ครับแล้วก็ฟา ไพโรแมนเซอร์ฮะ เฮ้ยคาป้อมมาล่ะ
เขามีโดดไงไม่งั้นน่าโดนแล้ว
อ๋อ รู้สึกเปรี้ยวอีกเวลาเปรี้ยวอีกเวลา <laughs>
แม่งน่ากลัวไงไม่รู้อะ
มันดูแบบเงียบๆนะ
ใช่ฟ้าลงมาแล้ว
เฮ้ยเรามากับสุดยอดแห่งการดันป้อมเว้ยไม่ต้องกลัว ยังไงครับฟาโรมาแฮตอย่างนี้ล็อกคู่หรือเปล่าไม่โดนครับ ยังไงครับเปิด ulti เปิด ulti สวนขนาดนี้นี่มาสเตอร์อาร์มมาครับเอาตัวหลังก่อนฮะ ระเบิดครับโคนอสก็โคนอสมาสเตอร์อาร์มโดนตีฟรีอยู่ยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัวไงแต่ยังไงครับ
โอ้นิดเดียวเอง
โอ้ไม่ได้สักตัวว่ะต้น
ยังเซ็งอ่ะ
อีนี่นี่นี่มึงคือผู้โชคร้ายแล้วล่ะ
อีนี่มึงหาเรื่องหาเรื่องอ่าได้หมดว่ะได้หมดว่ะ
<laughs> อยู่อยู่เฉยๆก็ไม่ดี
อีนี่นี่ก็เลยหาเรื่องนะ
<laughs> ตอนแรกก็ไม่ตายหรอก มาตรงอันติไม่ใช่เวลาไม่ใช่
โอ้โหมาสเตอร์อาร์มันใส่นี่ไง Lightning Speed ไง
อ่า
ฟาร์มไม่ทัน
มาสเตอร์มาสเตอร์คอเหรอใช่ไหม ulti ของมันอะใช่ ไหม
Lightning Speed จะเป็นวิ่งเร็ว มันจะมี Master Call กับ Lightning Speed ด้วย Master Call ก็
อ๋อ
ทำให้เพิ่มเลือด แต่ว่า Lightning Speed ทำให้วิ่งเร็ว
นี่ครับฟ้าขี้มูกมา
นี่ต้องมีคนว้ามาเอาแน่
มันไม่มีอันติ มึงความจริงมึงไม่ต้องเชื่อกูมากก็ได้นะว่าเชื่อกูไปเลยใช่ไหม
ๆ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบอกไว้บอกไว้แหละเผื่อเผื่อ เผื่อได้ใช้เผื่อได้ใช้
นี่ครับก็ ยืนเล่นบนสบายๆฮะตอนนี้ นี่ครับก็เป็นวิธีการฟาร์มคร่าวๆของฝั่งแต่แต่พูดถึงเรามีคลิปของการฟาร์มป่าแล้วสำหรับเป็นคลิปฟาร์มป่าโดยเฉพาะเลยสำหรับดีเจเอ้ยเฮลบอลนะ
ใช่
สำหรับใคร
ก็ใครจะดูก็ดูได้
ดูย้อนหลังเอาแล้วกันนะอ่ามี
อันนี้ก็เป็นวิธีการ creep นะการฟาร์ม creep หลายๆกอง
นี่ฮะ โอ้ย
เฮ้ย อะไรวะนะข้างล่าง สนุกสนานกันเหลือเกิน
เฮ้ยไม่ต้องกลัวเรามี carry อย่างมึง
อืมกูเป็นแคนี่กูเป็น
<laughs>
carry ด้วยเหรอ
เออเป็น carry แล้วตอนเนี้ย
โอเค
ต้องเป็นแล้วล่ะ
ได้ได้ได้
มายังไงครับพอรู้ตัวฮะ โอ้โห อันนี้มึงเดินมาซื้อของแล้วเนี่ย
ซื้อของไม่คิว คิวทำไมอ่ะ
อ๋อกูนึกว่าเดินมาซื้อเดินมาคิว แล้วน่ากลัวเลย
ไม่คิว
ไอ้นั่นก็กลัวจังเลย <laughs>
อันนี้เขาวนรอแต่คลิปให้กูอยู่ไงยังก็โอ้โห
อ๋อ
นี่ไม่ได้มาด้วยกันนะเนี่ยทำยังกับเป็นเมียเลย
ไม่ <laughs>
<laughs> เลี้ยงยิ่งกว่าเมียอีก
โอ้ยนี่ครับระเบิดไปทีนึงฮะยังไงครับ นี่เพื่อนกันหรือเปล่าเนี่ย โดนล็อกโดนล็อก โดนล็อกแล้วฮะ
อ่าตายซะ ตายซะ ตายซะ
อะไรนะอะไรอะไรตายซะอะไรนะอะไรตายนะ
เฮ้ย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  ทันไหมทันไหม
<laughs> ไปทันแล้ว
เอ้ย เอ้ย ทันอยู่ โอ้ย
โอ้ย
ถอยถอยถอย
วับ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 
ได้ป้อมบอกว่าได้ป้อมอยู่ เอาป้อมก่อน เอาป้อมก่อนเอาป้อมก่อน
<laughs>
เอาป้อมก่อน
สภาพสังขารมึงยังมา
อืม อืมไม่เข้าอ่ะ
<laughs>
โอ้ยยอมยอม
ไปแล้วไปแล้วข้างล่างข้างล่าง เรามีภารกิจอยู่ข้างล่าง
ล่าง ไปไม่ได้ไม่มีเกิดเราดันป้อมดีกว่า
ปล่อยปล่อยเขาแล้วกัน <laughs>
เราปล่อยเขาบวกกันดีกว่า
นี่ครับก็มาดันป้อมฮะ
จริงๆจะฟาร์ม creep ใหญ่ตั้งแต่ได้โลบอกกันนะ
อ่าฮะ
ไม่ไม่มีคนอยู่เลนไงก็เลยต้องยืนทิ้งไว้ไม่งั้นเดี๋ยวโดนดันบ้านแตก
อ๋อเสียดายไม่มึงเสียมึง มึงเสียดาย
อืม
<laughs> คนอย่างมึงอะกูรู้ว่าเสียดายคลิป
มันไม่มีคนยืนไง
นี่ฮะก็ กลับไปฟาร์มต่อครับ เหตุผลที่เราทำมันในนี้เพราะมันเถื่อนใช่ไหมมันฟาร์มมันเร็วอยู่แล้วเนาะปกติ ที่เราใช้เป็นสไตเดอร์
ใช่ แล้วเดี๋ยวเราทำทาวาร์ปก็คือคีปดันมาเยอะๆเงี้ยระเบิดสองตูมนะ
อ่า อ่าใช่ก็เรียบร้อยใช่เรียบร้อยเลยวะไปกลางเตนมือมดู
หายหมด <laughs> ยังไม่ทันจะตูมเลยโดนเขาตูมใส่
<laughs> เอ้ยได้รูนมาอย่างนี้นะกูว่าแล้วเข้าคีป มาแล้วครับยังไงฮะ โอ้โห ยังไงครับรอดหรือเปล่าอย่างนี้ฮะระเบิดไปแล้วครับยังไงครับเดินตีอยู่ครับฟาโรฟาโรแมนเซอร์ฟาโรเอาไม่ใช่นั่นไพโลแมนเซอร์เฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะเราถ้าเรารวยอย่างนี้เราต้องไปฟาร์มคีปใหญ่
เราต้องฟาร์มครับผมจังหวะนี้ฟาร์มอย่างเดียว
ตัวใหญ่ขนาดนี้นะ
โอ้ยอุ้ยอุ้ยสามแล้วสามแล้ว
อุ้ยสามแล้วสามแล้วสามแล้ว รู้สึกว่าเราจะไม่ไหวถ้าเราไม่ไหวนี่เราจะเดินเน้นเดินเอา skill สามเผาเอาฮะ
ใช่เราจะใช้ skill สามเผาแต่ตอนนี้เรามี double damage ไงเราเลยตีดีกว่า
อ่าใช่ แล้วเราจะออกเป็นอะไรดี
หรือหรือถ้าไม่ไหวจริงๆก็เดี๋ยวให้เดโวมาแทงให้นะเมียกูแล้วตอนเนี้ย
<laughs> เอาไหนๆก็ไหนๆนะ
เมียคนที่สอง
เอาให้สุด
ไหนไหนไหนเอาที่สุด
<laughs> ถ้าเดโวดูคลิปอยู่ขอบคุณทุกอย่างจริงๆ ถึงแม้ว่านี่นี่
มีมีคน
เออสังคมดีนะเว้ย
มีคนทักกูด้วยว่ะบอกว่าชื่อลาคล้ายๆกับคนในคลิป
บอกว่าเอาตัวน้องมา น้อง
บอกไปก่อนน้องเล่นครับผมนี่พี่นี่รหัสพี่ผม
<laughs>
เอาละชิ้นต่อไปเราจะเป็นสายคิวหรือว่าสายชนดิ
ไม่รู้เว้ยเดี๋ยวกูเอาความเห็นในโดนได้
เอาเอาเป็นว่าหลังจากที่วิเคราะห์ดูแล้วนะตอนนี้เรามีเดโวกับผีนะแทงอยู่เราจะทำเป็นสายตีเป็น carry ดีกว่า
อ่า
เป็น hard carry เป็นแบบว่า ตีสู้อะ Master of Arms เลย
โทษทีมึงเข้าไม่ถึง <laughs>
ไม่ถึงก็ต้อง blink ครับผมจังหวะนี้
เอ อใช่ไหมสุดยอดไปให้สุด
ใช่ เอาไว้สุดครับผมเรา blink ฟาร์มนะไม่ได้ blink เข้า
<laughs> เพื่อความฟาร์มเพื่อการฟาร์มที่เร็วกว่า
อย่างอย่างตัวอย่างข้างบนเป็นต้น
เฮ้ยเราเอายังไง
เพื่อการฟาร์มที่เร็วขึ้นนะ
เอาวิเอาบิงจริงเหรออย่าพึ่งดิเอาบิงเหรอ
ไปแล้วไปบวกแล้ว
โอ้จบแล้ว
เออบิงนี่รออะไรหรอ
จบแล้วจบแล้ว damage ที่กูคิด ยังไงครับโดนฮะ
จะเอาคิวหรือจะเอาคิวไม่จะเอาคิวหรือจะเอา
มา
damage
มาแล้วฮะ
มันต้องอย่างนี้
นี่ครับอัดแล้วไงอะพลาดแล้วไอ้ต่อโอ้โหแม่นจริงๆ
โอ้โห
<laughs> ถ้าเป็นกูนะกู กูกูกูไม่ด่ามันหรอก กูด่าพ่อมัน <laughs> ทำมากูอย่างนี้
เอาเรื่องว่ะ
ทำมากูอย่างนี้ เสียใจจุงกระเบย
เขาบอกว่าเขากด เอส ไม่ทันแล้วโอ้โห
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่า
ไม่เป็นไรเราทำโคเด็ก
ไม่เดี๋ยวกูเอาคืน
<laughs>
เกมนี้นะเดี๋ยวเราจะ เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้ว คลิปคลิปคลิปนี้วางไหม
โอ้มาไม่มี creep damage อันน้อยนิดไปว้าไปตัวหลัง โอ้โหนี่ครับ นี่ฮะ เออได้อยู่ครับยังไงฮะตัวนี้ Pyromancer ฮะ นี่ครับหลบด้วยฮะ แล้วก็พลาดแล้วไอ้หนองยังไงครับตีฟรีอยู่ฮะซูม หมับเขาให้ ชิเคนี่มัน combo ในตำนานของพวกเรานี่ว่ะ
คิดไว้ตอนไหนวะเนี่ย
<laughs>
เห็นสวยดีอะไรพูด
เออใช่มันเป็นแบบจังหวะที่แบบว่าช่วยๆกันไง
อืมฟินนี่แบบว่าซูมปั๊บนี่กูถอยเลยขี้เกียจละ
เออ เพราะแต่ก่อนมีช่วงหนึ่งไงที่กูเล่น combo กับเพื่อนไงเคยเปล่า
สาย
combo กับเพื่อนแบบ แบบโคนอสกับแคร้งอะไรอย่างเงี้ยโคนอสกับโซติกอย่างเงี้ย
อ่า
เรียบร้อย
โคนอสฟอร์เคนอย่างเงี้ย
เออใช่นั่นแหละ
combo ด้วยกันสวยงาม
มันเป็น combo ในฝันด้วย
สุดท้ายเป็นไง
ไม่มีจริง
โคนอส ulti โคนอสตายตั้งแต่ก่อนครอบ
ไม่มีจริง <laughs> เขาบอกอยู่ combo ในฝัน
เอฟเอ ulti ลม
เออ
อ่าอันนี้เหตุผลที่เราออกแบบนี้มาก็เพราะว่า
มึงยังเอาสาระอีกเหรอ
มันจะมี เอานิดนึงนิดนึงเดี๋ยวคนดูเขาแบบ
อ่าอ่าโอเคโอเค
ออกทำไมวะ
มึงอะไร อ๋อ โอเคไป
ไอสัตว์เอ้ยไม่อยากดูเลยว่ะเล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันอันอันนี้
เอาสาระมาแทรกเลย
บางคนเขาคิดในใจแต่ว่าเขาไม่พูดมึงพูดให้เขาเขาก็สบายใจเชื่อกูดิ
เออเนี่ย ก็อย่างอย่างเช่นนะมาเตอร์มาเตอร์อาร์ม ไอ้นี่หลักๆเลยคือไพโล Pyromancer มันไม่มี skill หนีเราบินเข้าไปด้านหลังระเบิด skill สองตีสามทีก็ร่วงแล้วมันไม่มี
อ๋อ
skill หนีอยู่แล้วไงถ้าเราเข้าถึงอะ
อ่า
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
นี่ครับตีทีนึงฮะแต่มันรู้มากว่ะ
แม่งวิ่งเร็ว อืมแม่งวิ่งเร็ว
มาแล้วทีมงานเขามาแล้ว
คือทำจับยากถ้าถ้ามาร์ทอาร์มอ่ะมันจับยากเพราะว่า skill มันเยอะไงแต่ถ้าเป็น
เออ
Pyro อ่ะมันจับง่ายกว่าเพราะมัน stun แบบ
อ๋อ
มัน stun ไม่ล็อกเป้าอ่ะคือโอกาส stun พลาดก็มี
อ่าฮะ โอ้โหมีแผนกเก็บซากให้เราแล้ว โอ้โหฮุกมาฮุกกลับไม่โกงเห็นไหมเนี่ย อันนั้นอันนั้นบ้านกู
ไปแล้วไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
<laughs>
โอ้ด็อกเตอร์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 อือ ไหนๆก็ไหนๆละดูแม่งเลยแล้วกันโอ้โหหงิดว่ะ
ไปต้องมาให้สุดใช่ไหมไปต้องไปให้สุด
แต่ละคนนี่แม่ง
เออแต่มึงเลเวลเยอะมากเลยนะพูดถึงแล้วสิบเจ็ดไปไวไกลไปไปไวมากอ่ะ
ไวกันเหลือเกิน
เพราะอะไรวะทำไมถึงไวขนาดนี้
ต้นเกมเราทำไว้ดีไง
อืมหมายถึงแบบเราหนีฟาร์มเราแบบใช่ปะแล้วเราค่อยแบบ warp ไปอะไรอย่างงี้
ใช่เราเราบวกกันทุกจังหวะเลยอะช่วงต้นเกมอะ
โอ้กูนึกว่าเล่นมิดวอลไปยังไงโคนอสโดนครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไงครับพยายามนี่ครับ โดดไปทีนึงแต่โคนอสหลับไปแล้วฮะ
โอ้โหด็อกเตอร์นี่มันไวจริงๆว่ะ
นี่ครับมาเอา Master of Arms ครับนี่ฮะ ยังไงครับหลบไพโลนี่วิ่งไปนู่นฮะ ยังไงล่ะตัวนี้ครับตีอยู่ฮะ
A gruesome twosome.
เฮ้ยวับกลับบ้านไปเอาเอ้ยไม่ใช่ไปบ้านมันไปเอาดาบทอง
มีมีคองมีคอง
มีคองใครเขาเรียกคองมึง
เอ้ยพูดผิดมีอันติพูดผิดพูดผิด
<laughs>
เฮ้ย
โอ้ยมึงเอาเวลาที่ไหนไปดูว่ามันฮุกวะเนี่ยกูยังคือมึงยังทะเลาะกูไม่เสร็จเลยยังไงครับฮุกกลับมาแล้วฮะโดนครับอย่างนี้ฮะ
นั่นแหละถอยถอยถอยเยอะเยอะเยอะโอ้ยล่วงแล้วล่วงแล้ว
วับดีกว่าวับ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 
เออไม่เป็นไร
โอ้ยพี่นาฏไหมล่ะมึงอย่าตีกู
โอ้ยล่วงแล้วกู
วับเลยฮะ
ไปแล้วไปแล้ว
<laughs> รอดมาได้วะไปเราไปสายแบบที่เราคุยกันไว้ดีกว่าเรามีสายใหม่ๆไหมสายใหม่ๆที่ปกติเขาจะออก hard ปกเออปกติเขาออกนี่เราจะทำ damage ใช่ไหม
สายใหม่ เอ้ย ดาบดาบไขว้คอนตันเลยไล่ทุบ
เอางั้นเลยเหรอคอนตันเลยเหรอดูมไหมล่ะดูม
หรือดูมเหรอ
<laughs> เอ้ยแต่แต่ว่าดับแต่ว่าดับไฟดีกว่าว่ะดับไฟดีกว่าอันนี้พูดจริงเพราะว่ามันได้ทั้งวิ่งเร็วได้ทั้งได้ทั้งถึกอ่าไง
ไอ้คิดคิดดีๆนะ ดาบตอนแรกว่าจะทำเป็นเจาะเกาะละ
มันตีแรงเกินแต่ว่า
แต่เห็นแล้ว
มันมันเปาะใช่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวเดี๋ยวเดี๋ยวกลัวไพโลมันทนบัตรทนพิษไม่ไหว
<laughs>
<laughs>
มึงก็ทำเป็นปากดีไปงั้นแหละแหม
พูดเล่นนะครับอันนี้เดี๋ยวมาดูเดี๋ยว
ความจริงก็คือต้องแบบมีมีกบมีแบบเขาเรียกอะไรนะมีหนาๆหน่อยเดี๋ยวเราจะตายง่ายเกินไป
ใช่เราต้องแบบว่ามีตีเร็ววิ่งเร็วอะไรประมาณนี้ด้วยไม่ใช่แบบจะถึกอย่างเดียวหรือว่าจะตีแรงอย่างเดียว
อ่า ไปเราไปโชว์หนึ่งลุมห้าดีกว่า
หนึ่งลุมห้าเลยเหรอ
ได้เวลาแล้วเออหนึ่งลุมห้าเลย
อันนี้คือทีมกูไปห้าใช่ไหมไปลุมไพโลตัวเดียวอะ
<laughs>
<laughs>
อย่างนั้นน่ะได้อยู่
มาสามชีวิตดีกว่า
เอาละเอาเอานี่เหรอ
ช่วย คองคอง
เขาเรียกนะคองกอเรียนติเวลาเรียนติ
คือ เรียนติได้มาเรียนติก็มา
<laughs> จริงเหรอ
สี่ชีวิตเลยไปเก็บของก่อนมา
<laughs> อันนี้ได้จริงไหมเนี่ย
ได้ทำให้แต่ว่ามานามันจะน้อย
มันอะไม่ลา
เวลามันตายใช่ป่ะเกิดมานาน้อยเลือดจะน้อย
อ๋อกูรู้ว่าลาแม่งใช้ด้วยอุ้ยฟินโดนว่ะเราเรายังไม่ว่างแต่คลิปอยู่
ไม่ไม่ไม่เป็นไรเราเราเราแตกคีฟาร์ม
<laughs> วาร์ปไปแล้วฮะยังไงฮะช่วยเพื่อนครับอ่าเฮ้ยเราไปเรียนติกันดีกว่าต้นไปเราไปเอาของแล้วก็เรียนติกันดีกว่าเพื่อได้เห็นสี่ชีวิตที่แท้จริงเพื่อนเขาไม่เอาอ่ะเสียใจจุงเบย
The Hellborn have destroyed A Legion, a Legion Belfry.
เนี่ยเขาก็พยายามจะกันนะ ไอเรียนตีนี่มันเท่าไหร่วะ
ห้าพันสอง
อืมจบแล้ว
เฮ้ยได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเรา แต่คลิปใหญ่กองแล้วก็ไปฟาร์ม
อ่า นี่ครับวางก็มาแตกจี๊บฮะ บอกเพื่อนๆในทีมด้วยว่าแป๊บหนึ่งขออีก ครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยได้กองใหญ่กองนี้ก็ครบแล้วห้าพันสองแล้ว
อ๋อ กองหนึ่งนี่มันประมาณกี่บาทวะ
ก็ตัวใหญ่ได้ประมาณสองร้อยอ่ะก็กองหนึ่งประมาณตกประมาณสอง
อ่าฮะ
สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย
อืม บอกด็อกเตอร์อย่ายุ่งนั่นไง จบแล้ว
เสียใจมากเลยแต่ละคนทีมกูนี่เหมือนรักกูมากอ่ะดูดูดูมายืนมายืนรอ
เหมือนเหมือนจะรักนะเหมือนจะรักนะ
<laughs> มึงมารักอะไรกูตอนนี้เนี่ย
นี่ไงจบเลยหายไปสี่ร้อยไปฟาร์มก่อนไหม เราขาดนิดเดียว บอกเพื่อนก่อน ว่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ยังไงครับฉายเดียวโอ้โห ที่หมายนึกว่าแลมโบ้
Three's a crowd, dude. What an ass clown.
ยังไงครับด็อกเตอร์ พริ้วไหวเหนือสายน้ำครับเป็น double tap ของด็อกเตอร์ไปยังไงจังหวะนี้ เอ้าโหอดเลยเรียนติของพวกเรา
Victorious Halloween for
โอเคก็ไม่เป็นไรครับขอบคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เกมดู จี พี เอ็ม มันดีกว่าฮะนี่ประมาณแปดร้อย
โอ้เสียหายหลายแสนกำลังจะออกเลย
แปดร้อยหกสิบอ่ะ จี พี เอ็ม ต้นนี่ไงยี่สิบนาที โอเคขอบคุณที่รับชมนะครับคุณต้นก็คิวไปทั้งหมดสิบเอ็ดตัวครับตายหนึ่ง assist อีกแปดนะฮะขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ครับสำหรับใครนะครับที่อยากทราบเทคนิคการเล่นนะครับของฮีโร่ตัวไหนก็ขอกันมาได้เลยนะครับแล้วถ้าไม่อยากพลาดจริงๆครับนี่เลยครับกด subscribe พวกเราครับหรือกดติดตามนี่กดแบบนี้เลยครับอ่ายังไงเราก็จะมีคลิปใหม่มาลงเรื่อยๆแน่นอนครับรับรองยังไงก็ไม่มีผิดหวังครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย